เราทำอะไรครับเนี่ยเราทำอะไร
เป็นผู้กินกับ
ส่วนเราไม่ต้องพูดถึงนะคะ ให้กำลังใจเหมือนเดิมค่ะ อันนี้เราตั้งไฟข้างนอกเพื่ออะไรคะ คุณคนนี้เขาจะทำทุกงานเลยนะ
แล้วออกมา
บอยแบนด์แก๊งว่ะ เป็นไงบ้างคะ สวัสดีเช้าวันออกกองค่ะ ขณะนี้เวลา นี่ ตี 5ค่ะ ทุกคนกำลังทำงานกันนะคะ ตอนนี้กำลังขนของขึ้นรถกันก่อน ดูรถขน prop ของเรานะคะ แล้วก็ดูนี่ในรถ เชี่ยยังหลอนปะ <laughs> ดูดิ มีใครมายกขาอะไรเนี่ย เราทำอะไรครับเนี่ยเราทำอะไรครับ
เป็นผู้กินกับแม่
อ๋อ <laughs>
ผู้กำกับครับ
ให้กำลังใจ
กำลัง เช็คดูภาพรวมอยู่
อ๋อ
แล้วขอทำไม
กูขอร้องได้ว่าไอ้
ส่วนเราไม่ต้องพูดถึงนะคะให้กำลังใจเหมือนเดิมค่ะ
เรื่องการชมกันเองอะไรเงี้ยเลิกซะ จบ
ครับพี่
กูขอร้องเรื่องนี้ไอ้เรื่องการชมกันเองว่าสุดยอดนู่นนี่นี่นั่นอะเลิกซะ
ทำไมอ่ะ
อายว่ะไอ้เหี้ยบางที
ถ้าเราไม่ชมกันเองแล้วใครจะชมเรา
ไม่มีแล้วนะ
อ๋อ
ไม่มีแล้วนะ
อ๋อ
อย่างนี้นี่เอง
เดี๋ยวไปชมในคลิปเอาก็ได้
ไอ้เหี้ย
สุดยอดเลย
คือเราแก้ไขกันอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
กิน
ถ้าเราไม่ชมกันเองไม่มีอะไรชมเราแล้วนะ
นี่ตอนนี้นะคะ เราก็เซตของกันเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็กำลังเตรียมรอนักแสดงเราก็รอลูกค้ามาเราก็จะเริ่มถ่ายกันเลยค่ะ อันนี้เราตั้งไฟข้างนอกเพื่ออะไรคะ
ทำแสง9 โมงเช้า
อ๋อ 9 โมงเช้า 9 โมงเช้าสั่งได้
9 โมงเช้า
อ๋อ อาทิตย์9 โมงเช้าของเรา
เดี๋ยวพี่เช็คเลยพี่
ตอนนี้ก็ใกล้จะเริ่มถ่ายแล้วนะคะ
รอพวกนี้นะ
เดี๋ยวรอนักแสดงแต่งหน้าแต่งตัวก่อน นี่เราพาไปเดินทัวร์นะ ไปเดินทัวร์ ไปเดินทัวร์ รบกวนคนอื่นทำงาน ชอบ คุณคนนี้เขาจะทำทุกงานเลยนะคะ
แล้วก็ออกมาถ้าภูมิกับไม่สั่งเนี่ยก็สั่งเอง ถ้ามีคนสั่งก็เราไม่ต้องสั่ง
ผมก็พูดถึงตรงนี้ take หนึ่งแล้วออกมาเลยแล้วก็แก๊ปแล้วออกมาเลย
แก๊ป
เอาลอง
แก๊ปก็เป็นไม่ดี แต่ถ้าเป็นสมัยก่อน
เราไม่ได้ sync เสียงไง ไม่ต้องเลยเดี๋ยวนี้ใช้
ถ้ามันก็ดีเผื่อ
เอาไว้หาฟุต
การเตือน auto มัน มีปัญหา
ไปตัววันอาทิตย์ที่ปิดลง ทีวีแบบต้องหลบของ5 4 3 2 action
แล้วมีคนก็ใช้บ้างไหม
โอเคมาพร้อมแล้วครับทุกคน
So real side.
Yes. Yes.
So you show me first and then
กล้อง speed ครับ5โอเคมามาครับ
ซีน3/7 take 2ครับ เดี๋ยว ต้องตามติด
เอา
ไปดูมูนไนท์ป่ะ
อย่างนี้ใช่ไหม
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
ไป เดี๋ยวพุ่งกลับด่าน
ไม่ได้ใช่ไหม
อันนี้ใช่ไหมห้องนี้ด้วย
อะไรของ
พวกเรามาทำอะไรกัน
ยืน
ทีมให้กำลังใจเหรอคะ
ใช่ สู้นะครับทุกคน
นี่เราจบซีนตรงนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไป ย้ายที่กันแล้วไป
เดินหน้า โอเค
พี่เฟรมถอดผม
ได้ครับน้อง
เฮ้ยอย่าเพิ่งปิดกล้องมาดิ
ได้เลยน้องโจ้พี่ถือได้ขอบคุณมากครับพี่
24 ชั่วโมงเลย
ไม่เร็วเลย
เยี่ยมมากๆเลย
นี่เป็นบอยแบนด์ เป็นยังไงกันคะ
เป็นคนถือเมน
ทีนี้
เป็นคนที่เท่มาก
มาสองเรา
บอยแบนด์แก๊งว่ะ
อย่างนี้ครับ เดี๋ยว
ทุกคนอัตราว่างงาน
เดินเลี้ยวมา
โอ้โหคิมิโนโตะคู่นี้เลย
เลี้ยวมาทางนี้นะ
เต้นโชว์
มาคุยกันมา แค่เท้าอะไร ทางต่อไป เดี๋ยวเดินมาตรงนี้
เจ็บกด
โอเคได้
ถ้านักแสดงผู้หญิงนี่เป็นไง
ยิ้มอะไรนะ
ถ้านักแสดงผู้หญิงนี่เป็นไง
กล้อง speed ครับ
ขอโทษนะครับ
5 4 3 2 action
เครื่องติดใช่ไหม
อยากบอกว่าพี่ไม่ดี พี่ไม่ถูก
เขาไม่ได้ยินหรอกแต่กูได้ยิน
เดี๋ยว
ใส่เอา
นิดนึงนะ
เห็นแล้วครับ
เจ้ามึงโดนกูไม่เกี่ยวนะ
พี่บอกผมจำพฤติกรรมได้
เขาทำไงเขาทำไง
นิดนึงนะครับ
ระยะเผาขนเวอร์
ไม่ได้ยิน เล่าเลยครับ
เล่าแบบไหนแบบไหน
นิดนึงนะ
เรียน
แล้วตอนนี้นะคะเราก็อุ้ยน้ำมาแตกเอาไป ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางไปถ่ายฉากสุดท้ายกันแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ ทุกคนทำงานกันแล้วก็ให้กำลังใจเหมือนเดิมค่ะสู้ๆนะคะ จะไปไงหมดอ่ะไปได้ปะ เออสู้
ยิงเขาได้30 กว่าคน
โอ้พูดไปเรื่อย
เฮ้ยลิฟต์อันนี้มันพุ่ง
ไปไหนเนี่ยเรา
ไปอยู่ชั้นล่าง
ทะลุหลังคา
ไม่ไหวแล้วนะสงสัยรถหนึ่งทำพิษแล้วเนี่ย ไม่ไหวแล้วนะ
จินตนาการพุ่งพล่าน
เนี่ยชั้น infinity
ไปแล้วลอยแล้ว
รถหนึ่งทำพิษแล้วเนี่ย ลอยฟ้าไปเลยนี่ตะกี้เตะหูไฟลอยขึ้นตึกไอ้งง
ไอ้โจ้มันแซวพี่
ว่า
นิดนึงนะครับ
เราดูในคลิปเราดูในคลิป เขาคุยอะไรกัน คุยอะไรกัน
โทษประหารสามคน โดนแบบว่าเป็นชายสุดจับตัวไม่ได้ใช่ กูไปเล่นกับเขาว่าให้ผมดื่มทีนี้ก็บอกว่าให้ผมคือโดนผมดื่มให้ของได้อย่างเป็นไงคนนี้ขอต้นไม้เลย ที่คนนี้ก็บอกว่าขอผมขอผู้หญิงเยอะๆเลยเข้าไปในห้องนู้นบอกว่าผมขอผู้หญิงแค่คน ทีนี้พาเข้าไปเลย50 ปีเปิดประตูมาเป็นต้นไม้เต็มห้อง อันนี้เปิดมาผมมีรูปมีหลักเต็ม ห้องขัง
มีผู้หญิงนะ
เปิดมาห้องนี้เป็นไงอันนี้เปิดประตูมานั่งพูดคำเดียวพูดว่าผมขอไฟแช็กหน่อยโอ้โหเหี้ยติดเข้าไปน่าจะจูดเลยบุหรี่อยู่เลยเนี่ยตอนนั้นอะ เดียวที่ไม่ได้ดูดมาก
ปิดครับ
ของแบบ
ช่วยด้วย
ลบได้ไหม
ค่ะไปแล้ว มีอะไรจะพูดไหม
ไม่มี ปวดขามาก
มีอะไรจะพูดไหม
ไอ้นักโทษ จับมันถูก ยังไม่ออกมามันก็แบบ จิตเนี่ยโรคจิตนะครับ แม่งเลยคุยกันสามคน เชี่ยกูอยาก ล้างแค้นล้างคาวเฮียโดนขังมาเป็นสิบสิบปีเฮียไม่ออกมา แม่งก็เลยหยิบเหล็กคนละอันที่แบบฝังไว้ ในห้องมันว่างๆหยิบอาวุธมาคนละอัน แม่งก็ท้ากันมึงออกไปใครได้เลือดกลับมา ใช่ไหมว่าไอ้เฮียน่าเจ๋ง คนแรกวิ่งไปออกไป ไปหาแบบแทงคนมันก็ไม่มีใคร ผู้คุมก็ไม่ยอมมาใกล้ตัวอันตราย แล้วก็วิ่งกลับมา เชียตัวแบบเลือดไม่ติดมาเลย คนสองเลยไปบ้าง วิ่งไป ได้ยินเสียงเอะอะกลับมาเลือดไม่มีไอ้คนที่ตามมาที่ห้องกระจอกว่ะ วิ่งออกมาเลย เสียงแบบ พอเดินกลับมาเชี่ยเลือดเต็มหน้า
ไม่มีหัว
นี่มันไอ้เหี้ยสองคนนั้นเลยงงเชี่ยมึงไปแทงใครมาไอ้เหี้ยเลือดเต็มตัวเลย บอกมึงเห็นป้ายข้างนอกป่ะป้ายข้างหน้า ไอ้สองคนนั้นก็บอกเห็น เออเมื่อกี้กูเดินไปไม่เห็น
อ่ะ
โอ้โหนี่เลย
เอาไปตัวเอง
อ้าว
5 4 3 2 action
อะไรครับเนี่ย เหี้ย
เหี้ย
อยู่ได้ไปสอง content
อ่า
สองเลย
君の虜になってしまえばきっと
แล้ววันนี้มีอะไรบ้างแน่ วันนี้มีของแน่นอน
ฮะ ของอะไรวะ
พี่มาร์ทนี่ ชงให้โต้หน่อยพี่
กินอะไรอ่ะโปรตีนนะ
ข้าวมันไก่อะไร นี่อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไม่รู้อะ
ไปแล้ว
อะไร
เป็นไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างเหรอเหนื่อยแต่สนุกดี ขอค่าโอทีได้ไหมคะ
อะไรนะไม่ได้ยินเลยอ่ะ
ค่า OT
สัญญาณไม่ค่อยดีค่ะ
พี่ดังกล้องขอค่าโอทีค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ๊ย เย้เลิกกองแล้วปิดคลิปหน่อย ท่าเดียวท่าเดิมอ่ะ เปลี่ยนเอาท่าใหม่บ้างท่าใหม่บ้าง
ท่านี้เลยเหรอ
เลิกกองแล้ว
ไอ้โจปิด
โจโจโจเลิกกองแล้ว
พูดเลย
อ่ะดีใจดีใจกับน้องคนสวยหน่อย
สุดยอดเลย
อะไรเนี่ยระวังตามนะมึง
ทำอะไรอ่ะเบสทำอะไรอ่ะ
ทำของ
อ้าวอ้าว
แม่งทำไอเบียร์แต่วันเดียวพังทั้งลังเลย
เฮ้ยผมไม่ได้เป็นคนทำหลุดเนี่ย
แม่งหลุด2 ชิ้นแล้วเนี่ย
ไม่มึงอะทำหลุดให้คนอื่นเห็นไงคนอื่นเขาทำไม่มีใครเห็น
เออใช่คนอื่นทำไม่เห็นคนอื่นทำปุ๊บแม่งเตะทิ้งเลย
กลายเป็นคนบาป
ทำปุ๊บกูหลับตายเลย กูไม่เห็นเลย
นี่ไงไม่รับผิดชอบ
จัดการเลย
มันไม่มีคนเห็นไงตัวกูยังไม่เห็นเลย
กูเลยต้องมารับผิดแทน
จัดการเลย แค่ได้ นี่เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนกำลังทำงานนะคะกำลังช่วยกันเก็บของ แล้วคนอย่างเราค่ะก็มาให้กำลังใจเหมือนเดิม
ก็มาให้กำลัง
เจ้ามาทำอะไรอ่ะ เชี่ยกูตกใจอะหันมาเจอมึงทำแบบนั้นอะ อ่ะเจ้าปิดคลิปให้หน่อย
ไปเว้ย
ไป ปิดคลิปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับพรุ่งนี้ไม่มาแล้วครับ
เฮ้ยคำคมต้องมีคำคมก่อนปิดคลิป
อย่าตามใจลูกค้ามากเพราะเดี๋ยวงานจะนานเกินไป
คมมาก
พี่มาร์ทก็มีนะคำคม
พี่ไม่คำคมไม่คำคม
มึงก็ส่งให้กูเนี่ยแหละกูก็ไม่มีอะไรในหัวด้วยโล่งเลยสายตากูว่างเปล่ามากเลย
นี่กูนี่คิดได้แล้วนะ
จริงเหรอ อ่ะ
อะไร
คำคม
ขอคำคม
มีด
เรียบร้อย
อะไรเนี่ย
เฮ้ยผมมีคำกินใจพี่
อะไร
มะเร็งครับ
ไอ้สัส ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
นี่พวกมึงดูไว้
ไปเว้ย
ไปเจอกันใหม่ถึงม้าจะเร็วกว่าลา แต่ลาไปก่อน
เฮ้ย
อร่อยหอยใหญ่ไข่แดง
เชี่ยอะไรวะน่ะ
แหล่งธรรมะ
ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายปิดคลิปจบวันนี้ตาย6 โมงเช้า 3 ทุ่มเป๊ะ